บ้านเดชตะมุยขอกราบขอบพระคุณคุณรณฤทธิ์ยศฉิมมาผู้ใหญ่บ้านบ้านเดชตะมุยที่ท่านให้เกียรติเป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล ท่านผู้มีเกียรติครับ ก่อนที่ท่านประธานในพิธีในวันนี้ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านธนดลสุขมังคละ อดีตผู้อำนวยอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนชาติโคพิทยาคม ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุลผืนสุดท้ายผมใครขออนุญาตท่านประธานในพิธีขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนำเรียนประวัติของคุณพ่อจำเริญโทรักษาให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ทราบพอสังเขปดังนี้ คุณพ่อจำเริญโทรักษา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่จังหวัดกำแพงเพชร เป็นบุตรของคุณพ่อสมใจโทรักษา คุณแม่ซอง ปางศิลา มีพี่น้องร่วมบิดามารดาหกคนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายจำลองโทรักษาปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว สอง นายจำเริญโทรักษาผู้วายชน สาม นางจิดาภาพานิชวรกิจปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ สี่ นางมยุรีสละน้อยปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ห้า นางสาววิรัตปานศิลา นายวิรัตปานศิลานั้นหก นายคำลน ปานศิลาปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ ในวัยเด็กคุณพ่อจำเริญเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านโนนกูลจนจบชั้นประถมปีที่สี่ แล้วได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำนาและรับจ้าง พ่อจำเริญเมื่อเริ่มเป็นหนุ่มสาวก็เดินทางเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อหางานทำโดยประกอบอาชีพรับจ้าง ด้วยความที่เป็นคนสมถะ และสันโดษคุณพ่อจำเริญจึงใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ปกติคุณพ่อจำเริญเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับมีโรคภัยเข้ามาเบียดเบียนจึงต้องอาศัย อยู่ในความดูแลของน้องๆซึ่งน้องๆก็อำนวยความสะดวกในการดูแลเป็นอย่างดี จนวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาหนึ่งนาฬิกาเศษ นายจำเริญก็ได้จากทุกคนไปด้วยอาการอันสงบ รวมสิริอายุ เจ็ดสิบ ปี อนิจจาวัตสังขารา ทุกทิวาลาตีไม่มีเที่ยง เหมือนอายุทุกตะไลไฟพเนียง เมื่อหมดดินหมดเสียงก็หมดดัง ดูละครโขนหนังแล้วยังคิด มองชีวิตเราเล่นเช่นโขนหนัง มีทั้งโศกมีทั้งสุขทุกประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง อันสังขารไม่นานก็ลานแล สลายแตกตายไปเป็นผุยผง มีเกิดแก่แน่นักจักตายลง ไม่มั่นคงอยู่รอดตลอดกาล มีสมบัติพัสถานทั้งบ้านช่อง มีเงินทองไร่นามหาศาล มีปราสาทใหญ่โตอันโอฬาร เมื่อถึงกาลลาลับก็ดับไป หรือยากจนข้นแค้นแสนสาหัส ก็ไม่อาจหลีกลี้หนีพ้นได้ เกิดมาแล้วทุกคนไม่พ้นตาย ทั้งหญิงชายสุดท้ายเหลือก็คือเมรุ ศพต่างเลินข้างหน้าเราในวันนี้ เป็นสิ่งชี้ชัดได้ให้มองเห็น ว่ามนุษย์นั้นกำเนิดเกิดแต่เวร ก็ต้องเป็นตามบุญกรรมที่ทำกัน ณ โอกาสนี้ผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีตลอดจนท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่าน พึงตั้งศรัทธาความเชื่อให้มั่นคงต่อพระรัตนตรัยและน้อมนำดวงจิต ระลึกนึกถึงคุณงามความดีแสดงการอาลัยในการจากไปของคุณจำเริญโทรักษาด้วยการยืนสงบนิ่ง ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ